ยาลูกชายแห่งชาติ แม่จ๋าและพี่น้องทุกท่านครับปรบมือดังๆต้อนรับลูกของท่านไรอันกาดบัณฑิตครับ ไม่ต้องขึ้นมานะครับเดี๋ยวน้อง
เบิกบาน หรือว่าตรง เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาฟังเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง ขอบคุณมากฮะสวัสดีท่านจะเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งลงไปเดินข้างล่างแล้วกันนะครับ
นี่ เอาลงไปแล้วเหรอ
ลงไปเลยดีกว่า
เนี่ยพี่ถกขาเกงรอแล้วมั้ย
นะใส่เพื่อนกัน
นู่นชาวบ้านแต่พี่เลยดูไอ้ตากล้องเลย
มาด้วยกัน
ไปเพื่อนกันโอ้ย เหมือนนี่ไรอันเดี๋ยวแม่แยกให้ออกนะครับคนไหนไรอันน่ะ
ยังไงครับแม่ หล่อใกล้เคียงกันนะ
โอ้ย
ขอบคุณมากครับแม่
ครับผมนะครับอันนี้คือไรอันนะครับขวัญใจของ
มาเป็นแก๊งแล้วนะแก๊งเจ็บคอ
อะไรนะแก๊งเจ็บคอด้วย
เจ็บคอ
แม่อย่ากรี๊ดดังนะเดี๋ยวแม่เจ็บคอตามเสื้อนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเพื่อนน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะ
เดี๋ยวไปรอบเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไรอันแม่บอกว่าแม่ไม่ได้ใส่กางเกงมาแม่ใส่ผ้าถุงมาแม่ถกผ้าถุงได้ไหมครับ
ครับ โอ้โหไม่เป็นไรครับแม่นะมิดชิด
เอาวิชิตครับผม
มือเย็นนะฮะรถตู้แอร์แรงนะครับรถตู้แอร์แรง ขอบคุณครับ
ครับขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอเวลาสัก3 ชั่วโมงครับ
โอ้ยนานไป
เดี๋ยวต่อกันเลยฮะ
ไปกันต่อครับ
นางฟ้ายังไงหรือเปล่า น่าจะใช่
ครับผมนางฟ้ายังอายครับ
กว้างมากเลย
ปรบมือตามจังหวะครับแม่ครับพี่ครับ
โอ้ยอดกัลยา คง ตั้งท่านใดที่ใดจะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมรูปนางฟ้าบน ครับผม โอเคนะแม่นะ โอเคนะ โอเค ครับครับ ขอบคุณมากครับผม จ้า โอ้ โอ้โอ้ คุณแม่ระวังน้องข้างหน้านิดนึงฮะ
อย่าปล่อยให้ข้างหน้ากรี๊ดอย่างเดียวข้างข้างกรี๊ดด้วย
ครับผม ครับผม
นั่นนะ
ได้แม่เดี๋ยวหนูไปหาครับผม จ้า แฟนคลับนะครับผม ได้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 
แม่บอกว่าดูไรอันมาตั้งแต่แม่อายุ27นะ
โอ้ตอนนี้เท่าไหร่ครับ โอ้โห
84
หนูก็อายุยืนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ขอบคุณครับ แม่อย่ามือสั่นนะ แม่อย่ามือสั่น
แม่เขาสั่นธรรมชาติ
เห็นธรรมชาตินะค่อนข้างหนาวนิดนึง ครับครับครับ ขอบคุณมากฮะ
ครับ แฟนคลับไรอันนี่มีแต่สวยๆนะเนี่ย
นะ ฝั่งนี้มั่งฝั่งเนี้ย แม้จะถ่ายรูปด้วยนะ
โอ้ย
โอเคโอเค
สำเนียงน่ารัก
แม่ถ่ายรูปเลยจ้ะ โอเคจ้ะ โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับข้างหลังขอเวลาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาฟังเพลงกันต่อนะฮะ
ครับ ได้ครับใช่ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่ขโมยมาอะไรหนูใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อลวกลวก
มันว่า
มีจดหมายมาอีกแล้วไร อ๋อ
จดหมายมาแต่หัววันเลย
ได้ครับได้ครับอิจฉาตายายด้วยนะ
ครับ
ติดลิขสิทธิ์นะฮะแต่ร้องสดได้นิดหน่อย
ครับ
แก๊งเจ็บคอนะฮะโอ้ยว่ากันหลายคน เราชาวดินมันจนไอหายแล้วรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอย่าให้ไขว่คว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า ราคาของเธอ คำคืนและฉันนอนละเมอ คำคืนและฉันนอนละเมอเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนางเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง ขอบคุณครับ อะไรแม่